ฮ้อนหลาย สิมาเอาน้ำมารดต้นไม้ค่ะ ฮ้อนหลายต้นไม้ก็สิเหี่ยวเบิด มาตักน้ำสระ จ๊ะเอ๋
เอาลง
มารดน้ำก่อนครับ มา
อยากลงอยู่ ลงอาบน้ำอยู่ เอาน้ำใส่ขันล้างมัน
เราก็ไปตักน้ำใหม่
ไปอาบน้ำ
ปึ๊บปึ๊บ ค่อยๆ ลงครับ พี่จะลง <laughs> ไป ค่อยๆ ลง มีท่าน้ำ พ่อใหญ่เฮ็ดท่าน้ำไว้ถ่าอาบน้ำแล้วค่ะ ฮ้อนหลาย อันนี้ไม้มันล้มก็เลยเอามาเฮ็ด มาเฮ็ดเอง
ล้าง
มันคือเป็นผักอันนี้มันคือหลายแท้ ตักน้ำก่อน ปึ๊บ โอ้ คือแข็งแรงแท้ <laughs> เอาน้ำก่อน
มันแม่นอยู่เหรอ